จำไว้นะจำไว้นะปารีณามึงจำไว้นะมึงเนี่ยตัวสร้างมลพิษในประเทศไทยตั้งแต่มึงมึงเป็นบอดี้การ์ดสำหรับในการด่าแทนนายกนะฮะแทนบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมถ้าพูดถึงบิ๊กป้อมนึกถึงนาฬิกากี่เรือนพิมพ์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 กดไลค์หน่อยกดไลค์พิมพ์พิมพ์มานึกถึงบิ๊กป้อมนึกถึงอะไรนาฬิกาสามสิบเรือน ต่อให้มึงมีองค์กรอิสระบอกว่ามึงไม่ผิด แต่มึงเชื่อกูไหม นั่นคือความขี้โกงไง แต่ความรู้สึกของกู กูมีความรู้สึกว่า ยังไงมึงก็ผิดมึงบังคับกูไม่ได้หรอก นาฬิกาสามสิบเรือนในความรู้สึกของเราเราเราไม่ได้กล่าวหาใครในความรู้สึกของเราผิดไม่ผิดพิมพ์เลยครับพิมพ์พิมพ์มาอย่าไปกลัวมันพิมพ์มาพิมพ์มามาปรินามึงอะออกกฎหมายกันเองใช่ไหมมึงจะมามึงจะมาจัดการกับกูมาพิมพ์มาถ้าสมมุติเราจะต่อสู้กับปรินาทุกคนจะเป็นพยานให้ไหมพิมพ์เป็นพยานไม่เป็นพิมพ์พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาเย่พิมพ์มาพิมพ์มาให้หมด มึงจะมาใหญ่กับเจ้าของประเทศได้ไงวะ